แถมอะไรดีนะ แถมอะไรอ๋อพี่แถมไม้เอาพี่แถมไม้เอา
โอ้โหแถมไม้จิ้มก็ยังดี
มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีมีเลย มีเลยหนูมีผัวฝรั่งอย่างแน่นอนมีผัวฝรั่งอย่างแน่นอน เขาเรียกอะไร
บ๊วยค่ะ
ฝรั่งแช่บวยเหรอเนี่ยอันนี้อร่อยเนี่ยพี่ขายมา30 ปีแล้วน้องไม่เคยเห็นพี่เลยเหรอ
เหมือนเคยเห็นในโทรทัศน์อะ
โอ้ยใครก็จำได้ครับ
เห็นในโทรทัศน์
และยัง
เหมือนเหรอลูก
จะเอามีดยาวมาเล่นอีกเดี๋ยวก็ได้ฉลองเบรกสุดท้ายกันละครับ
คนอื่นไม่ทักพี่แบบนั้น พอดีคำแม่มันกรอบเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียง เนี่ยโอ้โห
ฟังเสียงผลไม้เขาดีจริงนะครับกรอบทุกลูกแช่บอแหลกมาแล้วเฮ้ยไม่มีครับ
ไม่อยากจะคุยเลย ผลไม้เราสุดยอด
อร่อยจริงด้วยโอ้โหกรอบ
กรอบจริงๆ
กรอบจริงครับขนาดแม่ค้ายังอดใจไม่ไหวเลย
พี่บอกกันนะว่ามัน อร่อยมาก
อร่อยมากให้หนูชิมบ้างได้ไหมคะคุณพี่
กรอบมากเลย ผลไม้ไหมจ๊ะ
กินแล้วค่ะถ้าเรียกขนาดนี้
นะ
พี่ก็เป็นดารา
ดาราเลยมีคนทักเยอะ
และไม่ใช่ดาราธรรมดาด้วยครับคุณน้องครับแต่คุณยังไม่รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรู้กัน
หนูเอาอะไรบอกพี่ ฝรั่งใช่ไหมฝรั่งแบบไหนมันมีบ๊วยกับไม่บ๊วย
เอาไม่บ๊วย
หนูหยิบเลยอ่ะพี่ลดราคาให้แม่ค้าใจดีลูกเอ้ย โอ้โห ดูสิฝรั่งสวยเหมือนหน้าหนูเลยลูกเอ้ยเอาอะไร
กินกับเพื่อนก็ได้ค่ะ
กินกับเพื่อนโอ้โหไม่ต้องประหยัดไม่ต้องประหยัด
เมื่อเช้าก็ซื้อไปแล้ว
ซื้อของก่อนจ้าลูกจ๋าโอ้ทำไมสวยทุกคนเลยอ่ะ เห็นแบบนี้พี่ลดราคาให้เลยนะคะลดเลย
ถ้าสวยขนาดนี้กินฟรีได้ไหมคะ
ฟรีหมดเลยพวกสวยทุกคนเลยสวยทุกคนสวยมากสวยมากเลยแล้วฝรั่งพี่นะกรอบมากหนูเห็นมาเสียงนะเชาะเชาะจริงๆนะและอะไรไหมเนื้อมันจะหวานมากแล้วข้างในมันจะกรอบกรอบกรอบมากอ่ะกินแล้วมันไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยอร่อยเนี่ยฟังเสียง
present เก่งนะครับพูดซะอยากกินเลย
มันกรอบกรอบ
เดี๋ยวอันนี้เราซื้อแล้วใช่ไหม
มันกรอบกรอบ
โอเคงั้นหนูชิมด้วยพี่
อ่ะมันกรอบกรอบ
หนูไอ้น้องคนนี้อยู่เป็นไหนๆก็ชิมแล้วของเขาด้วยของตัวเองก็ไม่ชิม
หนูไม่เชื่อใช่ไหมหนูไม่เชื่อ พี่บอกแล้วฝรั่งลูกนี้เนี่ยมัน เลิศเลิศมาก มันเลิศมากจริงเลยอร่อยอ่ะ ซื้อไม่ผิดหวังเลยกรอบอร่อยขนาดพี่กินมัน
ซื้อไม่ผิดหวังแล้วครับผิดหวังที่เจ๊มากินของหนูนี่แหละ
พี่บอกเลยนะ พี่พยายามห้ามใจว่าเฮ้ยมันต้องเป็นของลูกค้าแต่บอกเลยว่าอร่อยมากอะไรห้ามใจไม่อยู่
นี่ห้ามใจแล้วเหรอ กินขนาดนี้ไม่กินให้หมดเลยละพี่เอ้ย
มันอร่อยมากมันหวานมันกรอบมากพี่ก็ไม่เคยชิมนะว่า
ย้ำก็ไม่รู้จะย้ำไงแล้วนะครับบริการแบบนี้ไม่ได้มีอยู่จริงนะครับนี่เฉพาะดาราเราก็เล่นนะครับอันนี้ให้เขาไปอย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวเราเขาไปเอากลับมาคืนครับแล้วของดีให้เขาใหม่
เคยชิม ทำเองก็ไม่ค่อยได้กินนะมัน เลยอ่ะ มันอร่อยมาก 10 บาท
เท่าไหร่คะ
10 บาทปกตินะของพี่นะพี่ขาย30เพราะกรอบอร่อยมากพี่กินไปแล้วพี่เอาแค่10 บาท เอา20 บาท อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากมากอะไรลูกอะไรกัน
ขอถ่ายรูปนะคะคนสวย
ถ่ายทำไมล่ะ
อยากได้ไหมคะคนสวยอยาก
อย่าบอกว่าพี่เหมือนดาราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เหมือนแล้วครับใช่เลยครับคุณก็ไปชี้นำเขาซะขนาดนั้น
โอ้ เฮ้ยชมขนาดนี้แถมอะไรดีนะ แถมอะไรอ๋อพี่แถมไม้เอาพี่แถมไม้เอา
โอ้โหแถมไม้จิ้มก็ยังดี
ขอบคุณค่ะพี่เกลือแม่พี่เกลือพี่เกลือพี่เกลือ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ไม่เอาพริกเกลือครับเค็มแล้วเค็มมือเจ๊นะ
ปกติเนี่ยพี่ขายลูกละ100ขายกัน10 20ใช่ไหมพี่ไม่ขายถ้าหนูได้กินอันนี้นะลูกนี้ไปนะโอ้โหมีแฟนหรือยัง ยังไม่มีมีเลย มีเลยหนูมีผัวฝรั่งอย่างแน่นอนมีผัวฝรั่งอย่างแน่นอน
น่ารักอ่ะชอบอ่ะ
เป็นอะไรที่มันลงตัวมากๆแล้วไม่ต้องเจาะกันนี่พอไม่ต้องเจาะเยอะพี่เกลือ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 
ก่อนจะมีผัวฝรั่งให้หนูกินฝรั่งก่อนได้ไหมพี่
อันนี้หนูขาดทุนไหมเนี่ยหนูขาดทุนไหมเนี่ย
เฮ้ยมีหัวเราะลูกจ๋าพี่เอาแค่50 บาทเท่านั้นเอาพี่ลดให้เหลือ 20 บาท
ใช่และพี่กินไปเกือบครึ่งลูกด้วย
200พี่ไม่เอาเอาไป เอาเหรอเขาฟรีเหรอพี่เอาแค่20 บาท
อ้าว คุณไม่ดูเหรอครับพี่เกลือให้ฟรี
พี่ ให้ฟรีไหมมันไกลมาไกล กะปิอ่ะนี่กะปิมันอร่อยมากเลย กินกิน
หนูให้เพื่อนชิมนะ
กินกินอ่ะ
ไม่กินกะปิ
อ้าว
เพื่อนชิม
จริงๆมันอร่อยมากเลย
อ้าวไหนให้หนูชิมไงไหนให้หนูชิมไง
เออให้หนูชิมไงตังหนูก็จ่ายพี่ยังกินของหนูอีกเหรอเนี่ย
อ้าวเหรอ อ้าว มันยากตรงไหนอ่ะทำไมอ่ะไอ้นี่ต้องผ่าอีกไหมอ่ะ โปรโมชั่นมันกินที่ร้านแล้วไม่ต้องเจาะเนี่ย10 บาท อ่ะ อันเนี้ยโปรโมชั่นพิเศษบอกเลยว่ากินวันนี้ออกทีวีด้วยจ้า
ถามก็ก่อนไหมว่าเขาอยากออกหรือเปล่า
พี่
แล้วไม่ใช่ดาราธรรมดานะครับดาราล้อกันเล่นด้วยครับ
ไม่ใช่ดาราธรรมดานะจ๊ะ
สวัสดีจ้าน้องสาว
ดาราล้อกันเล่น